โรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ภายใต้การบริหารงานโดย นายวรพจน์ หล่องบุศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคม ได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ในโอกาสนี้ขอนำเสนอการสรุปผลการจัดกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ทั้ง แปด กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง ชื่อกิจกรรม ไม่เห็นไม่ได้ยิน จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการสังเกตโดยใช้ตาและหู นักเรียนรู้จักการดูแลดวงตาและหูจากการจัดกิจกรรม ทำให้นักเรียนสามารถบอกวิธีดูแลดวงตา และบอกวิธีดูแลรักษาหูได้อย่างถูกวิธี การมองเห็นและการได้ยินมีความสำคัญอย่างมาก คนที่มีทักษะที่ดีมักจะมีความสามารถในการสื่อสารที่ดี นำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิต กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมลายนิ้วมือ จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการสังเกต รู้จักชนิดของลายนิ้วมือของคน บอกชนิดของลายนิ้วมือจริงที่พบเห็นได้ จากการจัดกิจกรรมข้างต้นนี้ นักเรียนมีทักษะการสังเกตโดยการใช้ประสาทสัมผัสตา เปรียบเทียบลายนิ้วมือ และจากการสังเกตพบว่าลายนิ้วมือมี สาม ลายคือ ลายก้นหอย ลายมัดหวาย และลายโค้ง กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมโครงกระดูก จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการสังเกต เปรียบเทียบ รู้จักโครงสร้างของกระดูกจากการสร้างสรรค์กิจกรรมเรื่องของกระดูก จัดเตรียมวัสดุ และนำสืบโครงกระดูกมาให้นักเรียนดู จากนั้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรม โครงสร้างกระดูกจำลอง กิจกรรมข้างต้นนี้ เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อฝึกให้นักเรียนมีทักษะการสังเกต และรู้จักประโยชน์ของกระดูก กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมการปรุงรส จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการจำแนก โดยการใช้ประสาทสัมผัสลิ้น สามารถเปรียบเทียบรสชาติของสารละลายได้ สามารถบอกหน้าที่ของลิ้นได้ จากการจัดกิจกรรมข้างต้นนี้ ฝึกให้นักเรียนมีทักษะการจำแนก การใช้ประสาทสัมผัสลิ้น เปรียบเทียบรสชาติของสารละลาย ซึ่งเมื่อชิมสารละลายน้ำเกลือไป และเติมน้ำตาลจำนวน สาม ช้อนชา จะมีรสชาติกลมกล่อมที่สุด กิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมการทดสอบความรู้สึก จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนสังเกตและเปรียบเทียบ การรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณนิ้วมือ จากกิจกรรมข้างต้นจะเห็นว่า ผิวหนังเป็นอวัยวะที่ห่อหุ้มร่างกาย เป็นอวัยวะที่มีหน่วยรับความรู้สึกจำนวนมาก หน่วยรับความรู้สึกนี้จะไวต่อการกระตุ้นที่แตกต่างกันทั้งเร็วและช้า และไวต่อการกระตุ้นเฉพาะอย่าง เช่น สัมผัส แรงกด ความร้อน ความเย็น ความเจ็บปวด และการยืด หน่วยรับความรู้สึกบางหน่วยอาจอยู่อิสระ บางหน่วยพันอยู่รอบเส้นขน ดังนั้นเมื่อลูบเส้นขนเบาๆ ก็จะรับรู้การสัมผัสได้เช่นกัน กิจกรรมที่ หก กิจกรรมความสูงของฉัน จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนวัดและเปรียบเทียบความสูงของตนเอง โดยใช้เท้าวัด จากการจัดกิจกรรมพบว่านักเรียนสามารถวัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้า กับความสูงของร่างกายตนเองได้ สามารถวัดความสูงของตนเอง โดยใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐานได้ กิจกรรมที่ เจ็ด กิจกรรมถุงมือยาง จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือมนุษย์ สร้างแบบจำลองและเปรียบเทียบแบบจำลองมือกับมือจริง สังเกตและอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ จากการจัดกิจกรรมพบว่านักเรียนได้สะท้อนคิดมือจำลองที่มีลักษณะบางประการที่เหมือนและแตกต่างกับมือจริง รู้หน้าที่มือมีกระดูกจะช่วยหยิบจับและถือสิ่งของได้ กิจกรรมที่ แปด กิจกรรมการได้รับกลิ่น จัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีทักษะการสังเกต ทดลอง และอธิบาย การใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น รู้จักสังเกต และบอกแหล่งที่มาของกลิ่นได้ จากการทำกิจกรรมโดยให้นักเรียนสังเกตกลิ่นต่างๆ จากแก้วใบที่หนึ่ง ถึงใบที่ห้า ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องการได้รับกลิ่นทางจมูก ซึ่งจมูกเป็นอวัยวะอย่างหนึ่งที่มีหน้าที่ในการใช้ดมกลิ่น และทำให้เราแยกความแตกต่างของสิ่งของที่มีกลิ่นต่างกันได้ การดำเนินงานตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคม สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอขอบคุณค่ะ
โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา โรงเรียนห้วยหว้าวิทยาคม